ซับคอนแทรคได้สิทธิ์ลาพักร้อนอย่างไร A ไม่ได้สิทธิ์เพราะไม่ใช่พนักงานประจำ B ได้สิทธิ์ 6 วันทำงานต่อปี เมื่อทำงานครบ 1 ปี C ขึ้นอยู่กับสัญญาจ้าง D ขึ้นอยู่กับระเบียบบริษัท E ขึ้นอยู่กับตกลงกัน คุณตอบอะไรคะ LAWเคลียร์ 5 วินาที คำตอบคือ B ได้สิทธิ์ 6 วันทำงานต่อปี เมื่อทำงานครบ 1 ปี ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประเภทไหนนะคะ ถ้าอยู่ในสัญญาจ้างแรงงาน พนักงานรายวันรายเดือน ซับคอนแทรค ถ้าทำงานครบ 1 ปี ได้สิทธิ์วันลาพักร้อนเช่นเดียวกันเลยค่ะ กฎหมายไม่ได้มีกำหนดเงื่อนไขนะว่าจะต้องเป็นพนักงานประเภทไหนถึงจะได้สิทธิ์วันลาพักร้อน ดังนั้น ซับคอนแทรค ซึ่งอยู่ในสัญญาจ้างแรงงานก็ได้สิทธิ์ลาพักร้อนเช่นเดียวกัน ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 30 นั่นคือเมื่อทำงานครบ 1 ปี นายจ้างจะต้องกำหนดวันลาพักร้อน หรือภาษากฎหมายเรียกว่าวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้กับลูกจ้าง อย่างน้อย 6 วันทำงานต่อปี ถ้านายจ้างจัดให้ไม่ครบก็สามารถให้สะสมไปใช้ในปีต่อไป หรือจะจ่ายเป็นค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้างแทนก็ได้ นั่นคือวันลาพักร้อน 1 วันมีค่าเท่ากับค่าจ้าง 1 เท่า กรณีที่ลูกจ้างไม่ได้สิทธิ์ตามกฎหมาย นายจ้างไม่มีการให้สะสม ไม่จัดให้แล้วก็ไม่จ่ายเป็นค่าทำงานในวันหยุดให้กับเรา อายุความ 2 ปีนะคะ ถ้ายังไม่ขาดอายุความ รอให้เราลาออกก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ตอนนี้เนาะ ลาออกมายังไม่เกิน 2 ปีนะคะ สามารถไปใช้สิทธิ์เรียกเงินคืนย้อนหลังได้ แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างคืนให้กับเราครบทั้งหมด รวมถึงดอกเบี้ย 15% ต่อปี ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 9 ด้วยค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ